แหลกแล้ว อิหร่านสกัดอาวุธเทพโจมตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บทเรียนสำคัญเมื่อมีข่าวสารจากสื่อตะวันตกคือต้องตรวจสอบข้อมูลจากสื่อท้องถิ่นรัฐนั้นให้ตรงกัน เพราะสื่อพื้นที่ตัวจริงย่อมให้ข้อมูลเที่ยงตรงกว่าสื่อต่างชาติที่อยู่ไกลไปคนละซีกโลก จึงอาจถูกหลอกปั่นหน้าแหกหมอไม่รับเย็บได้เหมือนข่าว Isarael เปิดโจมตีอิหร่าน ล่าสุดเช้าวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สื่อตะวันตกต่างพากันปั่นโฆษณาชวนเชื่อครึกโครมเช่น สื่ออเมริกา ซี เอ็น เอ็น และ Fox News อ้างว่า Isarael ได้ดำเนินการโจมตีแบบจำกัดภายในอิหร่าน สื่อ เอ บี ซี News อ้างว่าขีปนาวุธของ Isarael โจมตีพื้นที่ในอิหร่าน แต่เมื่อตรวจสอบข้อมูลจากสื่อเพรสทีวีและสื่อ ไอ อาร์ เอ็น เอ ของอิหร่าน กลายเป็นเรื่องโอละพ่อ ความจริงคือโดรนควอดคอปเตอร์สี่ใบพัดลำขนาดเล็กราวคืบเดียวจำนวนสามลำ ถูกปล่อยจากพวกก่อกวนในอิหร่านที่รับจ็อบมา จึงถูกกองทัพอิหร่านสอยร่วงสกัดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเมืองกาจาฟาริสถาน ใกล้กับสนามบินอิสฟาฮานและฐานทัพอากาศชิคารีของอิหร่าน การสอยโดรนตกตอนรุ่งสางเงียบสงัด ย่อมทำให้เกิดเสียงดังเป็นธรรมดา ไม่มีการโจมตีหรือภัยคุกคามการระเบิดขนาดใหญ่ใดๆจาก Isarael หรือจากดินแดนต่างประเทศ ฐานทัพทหารทั้งหมด เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ปลอดภัย ไม่มีใครเป็นอันตราย ทรัพย์สินไม่เสียหาย เพียงได้ยินเสียงเมื่อมองไปบนท้องฟ้าเห็นโดรนซุปเปอร์เทพ ถูกสอยร่วงแค่นั้นเอง จากภาพหลักฐานฐานทัพอิหร่านเงียบสงบ ไม่มีร่องรอยของการระเบิดหรือความเสียหาย โรงงานนิวเคลียร์ใกล้กับเมืองอิสฟาฮานอยู่ในสภาวะปกติ ภายในเมืองผู้คนก็ไม่มีใครสนใจอะไร โฆษกจังหวัดอิสฟาฮานยืนยันว่า เมืองนี้อยู่ในความสงบและปลอดภัย ผู้คนดำเนินชีวิตตามปกติ เมื่อตอนรุ่งสางได้ยินเสียงดังบนท้องฟ้า เกิดจากโดรนขนาดเล็กถูกยิงตกลงมา กองทัพอิหร่านไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งานระบบป้องกันขีปนาวุธใดๆ เพียงแค่ใช้ระบบไฮเทค สอยทำลายควอดคอปเตอร์ หรือโดรนสี่ใบพัดขนาดเล็ก ก็สกัดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างง่ายดาย ผู้บัญชาการกองทัพอิหร่านยืนยันว่า ถ้า Isarael โจมตีรุกรานดินแดนของตนแม้เพียงน้อย กองทัพก็จะพร้อมโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของ Isarael ทั้งหมดเพื่อเอาคืนเช่นกัน เพราะได้กำหนดตำแหน่งไว้ทั้งหมดแล้ว เพียงกดปุ่มเท่านั้น สถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด และ สิบสี่ ของ Isarael แฉข่าวเท็จเกี่ยวกับการโจมตีอิหร่าน ว่าเป็นข่าวมั่ว คาดว่าจะกลัวถูกอิหร่านโจมตีตอบโต้เอาคืน หนึ่งพัน ลูกตามประกาศจึงรีบมาแก้ข่าวไว้ก่อน ล่าสุดสื่อ Isarael รายงานการระเบิดอย่างรุนแรงสั่นสะเทือนเมืองท่าไอแลดทางใต้ แต่ยังไม่มีฝ่ายใดออกแถลงการยอมรับหาคู่กรณีไม่ได้ประกันไม่จ่ายคงเจ็บฟรีไปตามระเบียบ วิเคราะห์ว่าโจทย์ใหญ่ของ Isarael และอเมริกาคือจะโจมตีอย่างไรโดยที่อิหร่านไม่ตอบโต้ขีปนาวุธเป็นพันลูก เพื่อทำลายโรงงานนิวเคลียร์ทั้งหมดให้สารกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลแพร่กระจายไปทั่ว Isarael การโจมตีตอบโต้ด้วยไมโครควอดคอปเตอร์เทพขนาดเล็กสามลำจึงมีเป้าหมายสามอย่างคือ ประการแรกประเมินความพร้อมในการป้องกันทางอากาศสถานที่สำคัญของอิหร่าน ตรวจสอบรัศมีปฏิบัติการป้องกันทางอากาศว่ามีระยะขอบเขตเท่าไหร่ ผลคือกินแห้วไม่พบช่องว่าง ประการที่สองลดแรงกดดันทางจิตใจต่อสังคม Isarael ด้วยการอ้างสิ่งที่เรียกว่าการโจมตีตอบโต้ ประการที่สามเผยแพร่ข่าวปลอมเหตุการณ์โดยขบวนการทั้งในและนอกประเทศอิหร่าน หลอกลวงสื่อต่างประเทศปั่นหัว เอฟ ซี พวกหูเบาให้คึกคักในความฝันจินตนาการโลกคู่ขนาน การโจมตีด้วยข่าวปลอมหรือเรียกเท่ๆว่าโจมตีทิพย์ย่อมถูกสกัดได้ด้วยความจริง ยังดีที่อิหร่านไม่ให้เด็กๆใช้ง่ามหนังสติ๊กสอยโดรนซุปเปอร์เทพเล่นเยาะเย้ยก็ดีแค่ไหนแล้ว ถ้าเรียกสิ่งนี้ตามสื่อตะวันตกว่าคือการตอบโต้เอาคืนจาก Isarael อันนี้ชนะทิพย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป